สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะรายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะฮะพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะฮะกับสุดยอดกูรูของเราที่จะมาเปิดมุมมองความคิดในด้านต่างๆ แล้วก็วันนี้สุดยอดกูรูด้านการตลาดออนไลน์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัด คุณยงยุทธนิลเปล่งแสงนะฮะมาพูดคุยกันต่อสวัสดีค่ะน้องเล็กค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับสวัสดีครับ
ค่ะเราก็กะทำมาหากินรวยเลยนะฮะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าต้องขายได้ขายดี
ครับ ครับผม
โดยเฉพาะยิ่งการตลาดออนไลน์
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้น้องเล็กเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์
ครับ
อ่ะทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจให้คนชอบเนี่ยมันมีรายละเอียดมีหลักการยังไงบ้างคอนเทนต์
ครับ ครับผมนะคือคือการทำคอนเทนต์อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับว่า สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนคือลูกค้าเขาอยากได้อะไร ลูกค้าเขาต้องการอะไร เราก็ทำไมครับเอาไอ้ความต้องการเขาเนี่ยมาดูว่ามันตรงกับสินค้าเราไหม ถูกไหมครับแล้วก็แบ่งกลุ่มให้ชัดเจนนะครับยก
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามนะเราดูว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วมาดูให้ตรงกับสินค้าเรา
ครับ ครับ
คือเราเปลี่ยนสินค้าไม่ได้บางคนบอกป้ามาทำอยู่ธุรกิจนี้ทำอยู่
ครับ
เรามีสินค้าแล้วเราเราทำไงดีเราย้อนไปดูลูกค้าได้ไหมช่วยช่วยบอกหน่อยเออ
ครับ เราเรามีสินค้าแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูลูกค้าอายกตัวอย่างเนอะ
อ่าอ่า
อ่าสมมุติรถหนึ่งคัน นะครับนะรถรถหนึ่งคันเนี่ยรถกระบะหนึ่งคันนะครับนะรถกระบะหนึ่งคันเนี่ยลูกค้ามีใครบ้าง
อืม อือหือ โอ้เยอะนะพวกคนส่งของอะไรเงี้ยพี่น้องเกษตรก
อ่าคนส่งของคน
ร ผู้รับเหมาก่อสร้าง
เอ่อ รับเหมาก่อสร้างอะไรกันคนวัยรุ่นแต่งรถอ่า
อ่าวัยรุ่นชอบชอบ
สามคนนี้ถูกไหมครับนี่นี่คือนี่คือเรามี
อือหือ
segment แล้วเนาะแยกเป็นสาม segment
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะคุยกับเกษตรกรเราต้องคุยว่าอะไร
โอ้บรรทุกของได้เยอะ
บรรทุกของได้เยอะถูกไหมครับประหยัดน้ำมันถูกไหมครับเนอะ
ประหยัดน้ำมัน อืม อืม
จริงเกษตรกรกับผู้รับเหมาคล้ายกัน
ใช่เน้นอย่างนี้แหละ
คือจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรรู้ไหมครับเขาต้องการกำไรเพิ่มขึ้น
อะไรครับ <chuckles>
นี่คือนี่คือความความต้องการเขาจริงๆถูกไหม
ถูก ถูก
ดังนั้นเวลาเราจะโปรโมทเรื่องเหล่านี้ออกไปเนี่ยเราเอาความต้องการเขาว่าไอ้รถคันนี้สร้างคุณเป็นเศรษฐีได้ รถคันนี้คุณใช้รถคันนี้คุณจะกำไรเพิ่มขึ้นมากกว่ารถคันอื่นกี่เท่าเราก็ต้องไปหาข้อมูลเนาะนะครับเช่นประหยัดน้ำมันกว่ายังไงบรรจุของได้เยอะกว่ายังไงต้องเล่าแต่พอเราบอกว่ารถคันนี้จุของได้เยอะอ้าวยี่ห้อข้างๆก็พูดอย่างนี้นี่นะ
อือฮึ อือฮึ
ยี่ห้อนึงก็พูดอย่างนี้นี่นะ
โอ้ยพี่ปุ๊กรู้แล้วเราถึงเห็นบริษัทรถยนต์บางทีเนี่ยเขามีการเขาเรียกว่า
นะครับ
test drive test หรืออะไรไม่รู้ที่เขาขับรถจากเมืองไทยไปจนถึงเมืองจีน
ครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็บอกว่าใน
ประหยัดน้ำมัน
อ่าใช่กินระยะเวลาอย่างอย่างอีซูซุเนี่ยอีซูซุพี่ปุ๊กเห็นอยู่เขาโอ้โหขับรถกันเป็นเป็นพันกิโลนะ
ใช่ใช่ <coughs> ครับ อ่า
แล้วก็เขาไปดูน้ำมันที่ใช้มันก็
ครับ
เห็นเลยว่าเออมันเฮ้ยประหยัดน้ำมันเว้ย
อันนี้ก็ว้าวแล้วไง โอ้ยถังหนึ่งถึงเมืองจีนเลยเหรอวะ
นะ <laughs> ยกตัวอย่างแต่ว่า
เออถูกไหมครับ เออยกตัวอย่างนะ
ค่าน้ำมันมันแพงจริงคนเขาก็ไม่อยากจ่ายเงินค่าน้ำมันเยอะ
ครับ นะแต่แต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ทำการค้าเกษตรกรเนี่ยเขาประหยัดน้ำมันเพราะอะไรครับเพราะเขากำไรเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าไอ้รถคันนี้มันทำให้คุณกำไรเพิ่มขึ้นโอกาสคลิกสูงละ
ชัวร์
ถูกไหมครับ
ชัวร์
นะแต่เราไม่ได้โกหกนะ
อ่ะต้องต้องเป็นข้อเท็จจริง
เพราะว่าเพราะว่าเราคุยอยู่ว่าเราประหยัดน้ำมันอยู่กี่เท่ากี่เท่ากี่เท่าแปลว่าคุณก็มีโอกาสจะกำไรเพิ่มขึ้นกี่เท่ากี่เท่าถูกไหมครับหรือบางคนข้างหลังกระบะมันใหญ่กว่า
ใช่
ขนของได้เยอะกว่า
ทุกได้เยอะกว่า
ทำไมทุกได้เยอะกว่าเพราะมันจำนวนรอบมันน้อยลงจำนวนรอบมันน้อยลงแปลว่าอะไรครับก็แปลว่าคุณกำไรเพิ่มขึ้น
ประหยัดน้ำอา คุณไม่ต้องเสียค่าน้ำมันวิ่งเยอะ
ถูกไหมครับ ดังนั้นคนกลุ่มนี้คือต้องการกำไรเห็นไหมผมกำลังจะบอกว่ามันคือ insight พฤติกรรมบางคนมองแค่ว่าประหยัดน้ำมันก็เลยจะโปรโมทประหยัดน้ำมันให้กับทุกคน
อืม
ผลปรากฏว่าวัยรุ่นแต่งซิ่งไม่ได้สนใจประหยัดน้ำมันเมื่อกี้เรามีกลุ่มวัยรุ่นแต่งซิ่ง
เอาว้าว วัยรุ่นเอาว้าวเอาเครื่องแรงเครื่องแรง
วัยรุ่นแต่งซิ่งสนใจอะไรครับ สนใจหนึ่งเครื่องแรงสองแต่งได้เยอะ
สวย อา
สามสาวมอง
ใช่ๆ
อ่าถูกไหม
ๆ ๆ ๆ
เห็นไหมครับดังนั้นสามอันนี้เราก็ต้องทำคอนเทนต์ไปถึงคนกลุ่มนี้
เอากลุ่ม หนึ่ง กลุ่ม สอง เป็นหลักดีกว่า
อ่าเห็นไหมครับมันก็แล้วแต่
เออ
ถูกไหมครับเนี่ยเพราะว่ามันมีหลายกลุ่มนะ
ค่ะ เออ หลายกลุ่ม <chuckles>
นะครับเนี่ยหรืออีกกลุ่มหนึ่งเป็นรถกระบะเพื่อต้องการเป็นกระบะอเนกประสงค์เป็นสี่ประตู
สี่ประตู
อ่าเราก็ต้องมาเล่าอีกว่าสี่ประตูอเนกประสงค์แปลว่าเขาเป็นครอบครัวไหม
ใช่
อ่าถ้าเขาเป็นครอบครัวเราก็ต้องเล่าว่ารถคันนี้อเนกประสงค์ยังไง
เหมือนรถเก๋งเลย
ถูกไหมครับ
ข้างในแบบ โอ้โฮ
อ่าถูกไหมเพราะเขาต้องการรถหนึ่งคันไม่ได้ต้องการประหยัดน้ำมันเป็นอันดับที่หนึ่งแต่ต้องการใช้ได้ทุกอย่างเป็นอันดับที่หนึ่ง
นุ่ม อืม ใช่ๆ
ดังนั้นเราก็เอาเรื่องนี้มาเล่าเป็นพาดหัวก่อนเป็นอันดับที่หนึ่ง
อา
ถูกไหมครับเที่ยวก็ได้แคมปิ้งก็ได้ใส่คาร์ซีทก็ยังนั่งได้ถูกไหมครับขนของลูกก็ได้ขนของย้ายบ้านก็ได้ยกตัวอย่างทำการค้าก็ได้ไปเปิดท้ายก็ได้รถคันเดียวครบจบในคันเดียว
อืม ๆ ๆ ค่ะ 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 อา
อย่างเงี้ยคนก็อยากจะเข้ามาดูมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอารถอเนกประสงค์ไปขายเกษตรกรเกษตรกรจะแต่เปลืองน้ำมันเปล่าวะ
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม อา
ถูกไหมครับสี่ประตูไม่คุ้มสำหรับเขาละ
อาๆ
เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยนี่คือคำว่าคอนเทนต์กับ segment ถูกไหมครับนะหรือเวลาเราจะคุยกันเรื่องอะไรเดียวพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเราจะคุยคำว่ากินแล้วผอมจริงไหมคำถามคำถามสำคัญก่อนว่า
อือฮึๆ เผาผลาญดี อะไรเงี้ย
อ่าเผาผลาญดีกินแล้วผอมมีไฟบ้งไฟเบอร์จริงๆแล้วลูกค้าอยากได้อะไรครับ
ใช่ๆ อยากผอม
อยากสวย
อยากลดน้ำหนัก เออ อยากสวย
ผมว่าอยากสวยอันนี้อันนี้อันนี้ถ้าเป็นผมคิดนะคือผมคิดว่าจริงลูกค้า
จ้ะ อุ๊ยคิดได้เหมือนผู้หญิงเลยนะคะ <chuckles>
<laughs> ลูกค้าอยากสวยดังนั้นลูกค้าอยากสวยเราก็ต้องมาเล่าว่าไอ้กินอันเนี้ยแล้วมันทำให้คุณสวยขึ้นยังไงสวยขึ้นเพราะคุณผอม
ใช่ อา
สวยขึ้นเพราะมันเผาผลาญดี
ผิวพรรณจะดีเพราะมันขับถ่ายดี
เออคุณกิน คุณกินขาหมูคุณกินอันนี้ด้วยคุณก็ยังเผาผลาญดีอยู่สมมติ
ไปบอกยี่ห้อมาสิ ถ้ากินขาหมูเมื่อวานเพิ่งกินมา
<laughs> สมมติสมมติ
กินไปตอนเย็นกลับบ้านก็เครียดนิดหนึ่งว่าจะขึ้นไหมเนี่ย
ถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งคำว่าสุขภาพ
อะฮะ
เวลาเราบอกว่าสินค้านี้สุขภาพดี
ค่ะ
มันก็ต้องมาคิดว่าสุขภาพเท่ากับอะไร
อืม
ถ้าคุยกับคนแก่สุขภาพคือทำไมครับเอ้ยอายุยืนขึ้น
ไม่ เออ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอืมๆอา
ดีขึ้นความจำดีถูกไหมขาเข่าข้อไม่เป็นไรนี่คือสุขภาพจริงๆ
ถูก
แต่สุขภาพดีคุยกับผู้หญิงแปลว่าอะไรครับ
ๆ หุ่นดีอา
แปลว่าสวยอ่าเห็นไหมครับถูกไหมครับสุขภาพดีคุยกับผู้ชายแปลว่าอะไร
อืม แข็งแรง
แข็งแรงถูกไหมวิ่งแล้วไม่เหนื่อยนู่นนี่นั่นต้องออกกำลังกายถูกไหมครับเห็นไหมคำว่าสุขภาพดีคำเดียวเนี่ยมันแตกออกมา
อืม ใช่ๆ ๆ
segment ได้อีกสามอัน
โอ้โฮ
ดังนั้นเราก็ต้องกลับไปดูว่าไอ้สินค้าเราเนี่ยไปอยู่ที่ segment ไหนไง
สุขภาพดีเราขายให้ใคร
อ่าขายให้ใครถ้าเราจะขายให้ผู้หญิงเราก็ต้องมาเล่าว่าสุขภาพดีทำให้คุณผิวพรรณสวย
อ๋อ อือฮึๆ
ถูกไหมครับคุณดี
อา
ขายให้คนแก่สุขภาพดีทำไมครับ
ๆ โอ้ไม่เจ็บไหล่เจ็บแขนอืม
ก็ไปแก้ปัญหาทุกอย่างแก้ปัญหาวัยทองแก้ปัญหาความจำ
อะฮะ
ใช่ไหมครับขายให้ผู้ชายต้องพูดถึงอะไรความแข็งแรงถูกไหมครับสุขภาพดีของผู้ชายแข็งแรงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยนี่คือนี่คือคำว่า
อือ ๆๆค่ะ
segment ที่ไปบวกกับ good content คือ content
ค่ะโอ้คราวนี้การสื่อนอกเหนือจากเรื่องดูกลุ่มเป้าหมายเพื่อที่จะเลือกเนื้อหา
ครับผม ครับ
เลือกคำมาใช้ด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
ภาพ อ่าภาพ
ครับ
ต้องใช้ภาพ บางคนบอกว่าอย่าพยายามเอาภาพการ์ตูนนะ อ่า มีคนบอกอย่างนั้นด้วยนะ
อ่า
ให้เอาภาพตัวจริงคนจริงๆ
อ่าครับ ครับ ครับ
คนจริงๆไม่พอ มีการบอกอีกว่าให้เอาภาพคนไทยนะ อย่าเอาฝรั่ง มีอีกนะ มีบางคนบอก
อ่า
หรือแม้แต่กรณีรูปการ์ตูนเหมือนกัน บอกถ้าเอารูปการ์ตูนต้องเอารูปการ์ตูนเด็กไทยนะ อย่าไปเอารูปการ์ตูนหัวทองเด็กฝรั่งนะ อะไรขนาดนั้นเลยเหรอน้องเล็ก
คือคือผมมองมองแบบนี้ครับสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเริ่มต้นที่กลุ่มเป้าหมาย
อ่าฮะ
สมมุติ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
พี่จะเล่าเรื่องให้เด็กฟัง
อืมอืม
เด็กอาจจะไม่อยากดูรูปไง เด็กอาจจะดูการ์ตูน ถูกไหมครับนะหรือบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องยากๆเรื่องยากๆคือการการใช้การ์ตูนเขาเรียกว่าอินโฟกราฟิก
อ่า
นะครับเรื่องยากๆผมว่าการ์ตูนเล่าเรื่องได้
อือหือ
ยกตัวอย่างเมื่อ โอ้นี่ย้อนกลับไปไกลอยู่นะปีห้าสี่น้ำท่วมใช่ไหม
<chuckles> น้ำท่วม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรปลาวาฬจำได้ไหม
อ๋อ ไทย พี บี เอส
เออที่มีปลาวาฬมาแล้วมาเล่าเรื่องว่าน้ำท่วมคุณต้องทำยังไงแล้วกลับกันว่า
ใช่ใช่ อ่าอาจารย์นะ
มีคนมายืนเล่ากับการ์ตูนยืนเล่า
อ่าอ่า
คนยืนเล่าก็นั่งอ่านไปดิไม่มีคนสนใจพอเป็นการ์ตูนยืนเล่าปุ๊บทุกคนดูแล้วดังเลยไอ้ปลาวาฬตัวนั้น
น่ารักกว่า อ่าอ่า
ผมผมมองว่านั่นคือจุดเริ่มต้นอินโฟกราฟิกเลยนะ
พี่นึกถึงอะไรรู้ไหมคุณผู้ฟัง
อืม
ไม่รู้ว่าอันนี้เก่ากว่าปาวานนี่
ครับ
ตัวเองเคยเห็นไหมที่มันเป็นการ์ตูนอธิบายเรื่องแมงกินฟันน่ะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหพี่ตั้งแต่ลูกพี่คนเล็กตอนนี้ลูกปุ๊กคนโตสิบสองปีตั้งแต่คนแรกเกิดเนี่ยปุ๊กก็เคยเปิดให้เขาดู
ครับ ครับ
ว่าแมงมันเข้าไปกินฟันเป็นกองทัพสู้กัน
อ่าอ่าอ่า
ถัดมาคือมีลูกกับเปิดให้ลูกดูทุกคนจนทุกวันนี้เพื่อนเอ่อมีลูกเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยไปเปิดการ์ตูนเนี้ย
ครับ อ่า
เข้าใจง่ายดีเด็กจะเข้าใจง่าย
อ่าเห็นไหม
โอ้เป็นอย่างที่เล็กว่าเลย
อย่าอย่าว่าแต่เด็กเลยนะผู้ใหญ่เราบอกว่าต้องมีลูกเป็นคนเราจะเอาคนฟันหลอมาเหรอ
ว้ายไม่น่าดูมั้ง
ถูกไหมมันกลายเป็นการ์ตูนแทนเห็นไหมดังนั้นเนี่ย
อ่าอ่า
มันผมจะตอบผมจะไม่ได้ตอบชัดเจนว่าการ์ตูนดีกว่าคนดีกว่าคนไทยดีกว่าฝรั่งดีกว่าสินค้าที่ขายให้ฝรั่ง
อืม อือหือ
อาจจะต้องเป็นลูกฝรั่ง
อืมอืมอืมเพราะพวกเดียวกันกับเขาอ่า
ถูกไหมครับให้มันดูลูกอินเตอร์ ถูกไหมสินค้าที่ขายขายคนไทยพอเป็นลูกอินเตอร์ปุ๊บรู้สึกว่าอันนี้ไม่มันไม่ real
อ่าอ่า
มันเหมือนกับเราซื้อรูปมาเพราะคนก็ฉลาดขึ้นจริงไหมเออซื้อรูปมาดังนั้นเนี่ยมันดูไม่
อือหือ ค่ะ
real ก็ควรจะใช้คนไทย
แล้วอะไรจะเป็นตัวยืนยันได้ว่าเราควรเลือกภาพอะไรมาใช้ในการทำเนื้อหาออกสื่อออนไลน์เพราะว่าถ้าเป็นอย่างน้องเล็กอะมืออาชีพใช่ไหมเราเป็นบริษัทเราทำมาเป็นยี่สิบปีเราปึก
ครับ ครับ ครับ
แต่คนที่เขากระโดดเข้ามาทำคอนเทนต์เองหรือแม้แต่บางทีเราไปจ้างคนอื่นทำเนี่ย
ครับ
เราจะรู้ได้ว่าเขาทำได้ตอบโจทย์หรือว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเลือกภาพมามันจะโอเคอะคะ
คือ สิ่งที่หนึ่งก่อนผมว่ามันต้องอยู่ที่เจ้าของกิจการก่อน
อ่า อือฮึ
เจ้าของ product
ค่ะ
ว่าเจ้าของ product เนี่ย ชอบแบบไหน อันที่หนึ่งเลยมันปฏิเสธไม่ได้เนาะชอบแบบไหนสองสมมุติชอบเจ้าของ
ค่ะ
product ชอบฝรั่งทำรูปฝรั่งใช่ไหมครับพนักงานบอกว่าอุ้ยพี่รูปคนไทยดีกว่าทำรูปคนไทยด้วย
สองอันเลย
สองอันเลยแล้วทดสอบบนโลกออนไลน์เลยครับเขาเรียกว่า เอ บี testing เนาะเรา เอ บี testing ได้ไงเรายิงขึ้นไปในโลกออนไลน์แล้วเราใช้เราจะยิง ad ด้วยใช้สามสิบบาทสามสิบห้าบาทตอนนี้สามสิบห้าบาท
เออ
ยิง ad ไปสองอันแล้วดูว่าอันไหนคนชอบมากกว่ากัน
คนมี participate มีคอมเมนต์
นะมี engagement กับอันไหนมากกว่ากันเดี๋ยวนี้เขาวัดแบบนี้หรือถ้าเกิดทำในแง่ของออฟไลน์ก็คือเราเรียกกลุ่มเป้าหมายมาแล้วทำ
แล้วมัน เหรอคะ
focus group เลย
อันนี้คือมานั่งคุยกันว่าชอบไหน
มานั่งคุยกันเลยหยิบมาตั้งเลยชอบแบบไหน
มีปุ๊บพี่ปุ๊กถามหน่อยการที่เราโยนเข้าไปมีมีบางครั้งนะพี่ก็ทำเหมือนกันคือโยนเข้าไปในสื่อออนไลน์
อ่า ครับ ครับ
เอ่อโปรเจกต์เดียวกันอีเวนต์เดียวกันแต่ทำสอง
ครับ
ad
ครับ
เข้าไปปุ๊บมันจะทำให้คนสับสนไหมหรือไม่หรือยิ่งดีหรือยังไงบางคนก็บอกระวังนะ
ผม
ad เยอะอย่างนี้แล้วเขาจะสับสนหรือเปล่า
ไม่สับสนสิครับเพราะว่า key message เดียวกัน
อ่าใช่ใช่วันเวลาสถานที่งานเดียวกัน
ถูกไหมครับ key message เดียวกัน มันเวลาทุกอย่างสถานที่เดียวกันเนอะมันเหมือนเป็นซีรีส์ ad
อ่าใช่
ถูกไหมครับเนอะแล้วก็ หรือถ้าเกิดเราจะแบบเปิดเป็นโหวตเลยยกตัวอย่างถ้าเป็น Product จะเปิดเป็นโหวตเลยก็ขึ้นไปเลยครับชอบกดหัวใจให้หน่อยไม่ชอบกดชอบอะไรนะชอบ
dislike
A กดหัวใจชอบ B กดไลค์ชอบ C กดกอดอะไรอย่างเงี้ยเออก็
อ่า อ่าอ่า
ก็ถามเลยหรือถ้าเกิดเรามีลูกค้าอยู่ใน ไลน์ โอ เอ ไลน์ โอเอ
อืม
มันทำโพลได้
อ่าอ่า
เราก็ทำโพลใน ไลน์ เลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นการวัดที่ที่แม่นยำกว่า
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเนี่ยที่เป็น เอส เอ็ม อี อ่ะขบวนการแบบนี้อาจจะไม่อยากทำแต่ผมมีความคิดอย่างหนึ่งก็คือผู้ประกอบการที่เป็น
อืม
เอส เอ็ม อี จะมี sense เอง
อืม
จะมี sense อะไรบางอย่างที่เฮ้ยอันเนี้ยยิงไปแล้วไม่ใช่ปุ๊บวันหลังอยากจะเปลี่ยน
เพราะเขามันไม่ได้ผล
เพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ทำหนังโฆษณาทีสามสิบล้านเนาะนะครับยี่สิบล้านเนาะเดี๋ยวนี้ทำ
<chuckles> อะฮะ
ad ทีนึงก็โอ้ ad สมัยนี้เอาตีให้เต็มที่ห้าร้อยพันหนึ่ง
อืมอืม
หรือบางทีคนทำใน Canva เองฟรีทำไปแล้วไม่มันแป๊กผมว่าพรุ่งนี้เราเปลี่ยน ad ได้เลย
ใช่ใช่
ไม่เหมือนทำหนังโฆษณานะพรุ่งนี้เปลี่ยนไม่ได้ละ
อาๆทดลองเร็วรู้ผลเร็วอืม
ถ่ายทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ย เนาะ เดี๋ยวนี้ใช่เดี๋ยวนี้ดังนั้นเนี่ยผมว่าคอนเทนต์เนี่ยคนเราทำไปนานๆจะรู้เอง
ว่าไหนโดนไม่โดนคนชอบไม่ชอบ
โดยเฉพาะ
อือฮึ
ผมแนะนำเสมอว่าให้เจ้าของกิจการและหรือ เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นแอดมินเอง
แอดมินเองเลย
เป็นแอดมินเพจเองเป็นแอดมินในโซเชียลมีเดียเองเพราะ
มีประโยชน์ยังไงอา
เพราะลูกค้าทักมาถามลูกค้าทักมาคุยจะรู้ insight ลูกค้าหมดเลยทุกวันนี้ผมยังเป็นแอดมินเองอยู่เลยนะ
ขนาดยุ่งๆอย่างงี้เหรออืม
คือ คือ ใช่ก็คือผมไม่นั่งตอบ <laughs> นะครับนะก็คือทำให้เรารู้ว่าอ๋อลูกค้าอยากได้อันนั้นลูกค้าอยากได้อันนี้ลูกค้าอยากได้อย่างนี้ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบนั้นลูกค้ามีคำถามสิบคนเข้ามาถามคำถามนี้แปดคนผมเอาไอ้คำถามแปดคนเนี่ยไปทำคอนเทนต์เลย
โอเค อะฮะ ค่ะ
ถูกไหมครับลูกค้าส่งมาปุ๊บเฮ้ยอ่าน ad นี้ไม่เข้าใจครับมาถามอยู่ได้ว่า ad นี้หมายถึงอะไรทำไมโปรโมชั่นเป็นยังไงไม่เข้าใจเลยบริการยังไงแสดงว่า ad นี้เรางงละ
อือฮึ
เรางงเราต้องไปแก้ ad ให้เข้าใจ
ค่ะอ๋อ
ใช่ไหมครับดังนั้นโพสต์นี้ก็จะหายไปก็จะเปลี่ยนเป็นโพสต์อื่นแทน เพราะว่าไปแก้ไขปัญหาเห็นไหมครับ ถ้าเราเป็นเราเป็นเจ้าของกิจการเราจะรู้ทุกอย่าง
อือฮึอือฮึ
แต่ในช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดผมเข้าใจว่าไอ้เจ้าของกิจการจะไม่มีเวลา ดังนั้นเนี่ยเราเป็นแอดมินร่วมได้นี่ เรามีแอดมินหลักตรวจ
อาก็มีลูกน้องทำด้วย
แต่เราเข้าไปอ่านด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
เราก็อืมเราไม่ต้องตอบ ให้ลูกน้องคอยตอบก็ได้ แต่เราไป
ใช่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 
ร ดู ยกเว้นเคสไหนพิเศษลูกน้องตอบไม่โดนใจเรา เดี๋ยวเราตอบให้
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
คือทำให้เราเรารู้insight ลูกค้า
อะฮะ
คือคือเราต้องใช้ประโยชน์จากการเป็น เอส เอ็ม อี ให้เป็น คือ เอสเอ็ม
อืม
อี คือเรา flexible นะ
อา
ถ้าเรามองเอส
ใช่
เอ็ม อี เป็น flexible นะ ถ้าเป็นบริษัทใหญ่จะมีขบวนการเยอะนะ
ใช่ๆ ยุ่งยากเสียเวลาเยอะ
กว่าจะเข้าไปในแอดมินเพจได้ผมว่าน่าจะอีก สอง เดือนไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมครับ
ไม่ทัน ไม่ทันการ
แต่พอเราเป็น S S เอส เอ็ม อี คืออะไรครับ เราอยากเข้าปุ๊บเรากดเข้าไปได้เลย
อา ตอบเลยนั่งรถเมล์
ถูกไหมครับ
อานั่ง
ได้ใช่ใช่ใช่
รถส่วนตัวอยู่ก็ตอบเลย
ดังนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดเราใช้ความเป็น เอส เอ็ม อี ในความความคล่องตัวเนี่ยเอามาใช้กับประโยชน์เกี่ยวกับการตลาดเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
อือฮึ
นะครับ
มีคนเขาฝากถามมาว่า เวลาที่เราไปเห็นบทสัมภาษณ์ของใคร แล้วมันเกี่ยวข้องกับสินค้าเราเนี่ย เราสามารถเอารูปเขา เอาบทสัมภาษณ์เขามาใส่ลงไปใน ในเพจเราได้ไหม แล้วเราตามต่อด้วยสินค้าเรา อันนี้ควรทำไหม?
เออผมแนะนำแบบนี้ครับ ผมแนะนำให้แชร์มา
ค่ะ อ๋อ
แชร์มาเลย แชร์เข้าเพจเราเลย
แต่บางทีเนื้อหามันเยอะเกินไปอะ มันไม่ใช่ตรงที่เราต้องการหมดไง
อ่าถ้าเกิดเราจะย่นย่อมาเราอาจจะต้องให้เครดิตเขา
อ๋อ
แต่เราคงจะ เช่นคนนี้พูดถึงความสวย ดาราพูดถึงความสวย
อืม
เสร็จปุ๊บเราก็มาย่นย่อเสร็จปุ๊บเราบอกว่าแล้วดาราคนนี้ใช้ครีมของเราอย่างนี้ไม่ได้
เออ ๆ ๆ ๆ ไม่ๆๆๆอืม
อ่า อย่างเงี้ยยกตัวอย่างยกตัวอย่าง มันไม่ได้ไงดังนั้นเราก็อาจจะแค่บอกว่าแค่พูดได้แค่นั้นแหละ
อา ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมพวกนี้?
อ่าถ้าเราให้เครดิตนะ ไม่ละเมิด
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ?
นะครับนะไม่ได้ละเมิด
ตัดต่อได้ไหมอะตัดต
ตัดต่อเช่น
คือเนื้อหาเขามา
เช่นเขาถือ
ส ยี่สิบ บรรทัด เราเอาแค่อย่างที่พี่พูดอะ สิบ บรรทัด เอาตรงที่พูดถึงเรื่องของ
อ้าวเราก็ต้องเขียนเลยนะว่าวันนี้แอดมินไปเห็นข่าวนี้มาก็เลยย่อมาให้อ่าน เสร็จปุ๊บใครอยากอ่านข่าวเต็มลิงก์นี้เลยครับ
อา อันนี้จะปลอดภัยกว่า
ใช่ใช่ใช่ก็มีคนย่อข่าวมาเยอะแยะนะ
นี่เห็นไหม
แล้วก็
เออๆ
ลิงก์เต็ม ใครๆก็ทำแบบนี้เนาะเออแต่ถ้าเป็นผมว่าผมจะแชร์มาเลย
<chuckles> เออๆๆ เนียนกว่าปลอดภัยกว่า
ใช่ใช่ใช่ก็คือแชร์เพจเข้ามาเลย
นี่วิธีการสร้างคอนเทนต์มีหลากหลายเรื่องราวทีเดียวนะฮะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่หมดนะฮะสำหรับเรื่องของเทรนด์การตลาดออนไลน์นะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามกับกรรมการผู้จัดการบริษัทตานีมาร์เก็ตติ้งจำกัดน้องเล็กยงยุทธนิลเปล่งแสงกันต่อนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ